เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณดารักษาภักดี ชื่อเล่นชื่อน้องเจโร่ค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามของครูเอิญว่า เทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวของเด็กๆมีอะไรบ้าง หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง ตู้เย็น สาม เครื่องปริ้น สี่ หม้อหุงข้าว ห้า กาน้ำร้อน หก เตารีดผ้า เจ็ด เครื่องดูดฝุ่น แปด เครื่องทำความร้อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูมนันทันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอากาศค่ะ วันนี้หนูจะมาตอบคำถามคุณครูค่ะ คุณครูถามหนูว่าเทคโนโลยีของหนูมีอะไรบ้างคะ หนูรู้แล้วค่ะ ในบ้านของหนูมี ทีวี อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ คอมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาตอบคำถามคุณครูเรื่องเทคโนโลยีค่ะ ว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆมีอะไรบ้าง ก็มีที่นอน มีไฟ แล้วก็มีแอร์ มี
เทคโนโลยี
โทรศัพท์ค่ะ
ทันสมัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนท์ศรีสดครับ ผมจะมาตอบคำถามจากครูวาดครับ
เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
ทีวี คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ไอโฟน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับทิมจะมาตอบคำถามคุณครูค่ะ คุณครูถามว่าเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง ตู้เย็น สาม โทรศัพท์ สี่ ทีวี ห้า หูฟัง หก พัดลม เจ็ด เตียงนอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแบลเกวนเอสเป็นเล็กที่สี่จะมาตอบคำถามครับ เทคโนโลยีที่ ชีวิตประจำวันของผมคือ ทีวี คอมพิวเตอร์ เกม
โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ
มีอะไรอีก
เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู
ไฟ แอล
ให้เหมาะส
อี ดี
กล้องถ่าย
ตู้เย็น
ให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาวีปงพาหนูจะมาตอบคำถามครูวาดว่า บุรุษไปรษณีย์มีหน้าที่อะไร ส่งจดหมาย ส่งของขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องทำนะครับ น้องทำเลขที่สี่นะครับวันนี้น้องทำจะมาตอบคำถามคุณครูนะครับคุณครูถามว่าบุรุษไปรษณีย์มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ส่งจดหมายไปให้ผู้รับครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามครับ คุณครูถามว่า
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้
รู้ไหมว่า
เหลือเฟือ โทรทัศน์
บุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่อะไรเขาบอกว่า รับจดหมายจากผู้
ทุกเมื่อ
แล้วก็
ดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม